มีโชคโอ้ตามนัดดีตัวเนาะมา
ครับ
นัดหกโมงเช้าคือมานี่
<laughs>
นึกตีลังกากลับบ่
ก็ โอ้ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วครับอาจารย์หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เอ้า อ๋อยังเป็นเลขมันเนาะ
<laughs> มานี่เมื่อเลขออกแล้วนี่ครับอาจารย์
เอามันก็ออกไปเรื่องของมันตัวมันเกี่ยวกับอาจารย์แล้วมันออกออกออกกรุงเทพเนาะอาจารย์บ่ได้ไปออมเขาเลยไหม
<laughs> เอากะสิมา สอบถามต่อเพิ่มเคลื่อนไหว อันนี้หลังจากว่า เมื่อวานนี้ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะก็มี สี่หนึ่งเก้ามี แปดศูนย์ห้า สี่หนึ่งเก้านี่ปูเพิ่นมา มากลับเลขให้เนาะครับอาจารย์เนาะเก้าอยู่ข้างหลัง
อืมเออ
ที่ที่เอาตัวเลขมาให้ไหมว่าเก้าอยู่ข้างหลัง ก่อนหน้านั้นเขียนไว้เก้าหนึ่งสี่ก็เลยสลับเป็นสี่หนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็เลขแปดศูนย์ห้าที่เอามาบอก
อืม
นะครับแล้วก็เลขห้าเจ็ดที่ผู้หญิงสองคนหรือว่า
นั่งฟ้า
พี่นางฟ้าพี่นางฟ้า
นั่งนั่งฟังคนมีโชค
ครับ <laughs> นางฟ้าของคนมีโชคเพิ่นเว้าความกัน ว่าห้าเจ็ด มานี้ มือขึ้น มือขึ้นว่านที่ฝันล่าสุดที่เออมือขึ้นก่อน ที่เพิ่นมาประชุมกันอยู่ในโบสถ์เนาะมีทั้งปู่ภูมิมีทั้งปู่ตาปะขาว มีทั้งเทวดาแล้วก็มีทั้งนางฟ้าสุดเขียว ให้ว่าเต็มเต็มโบสถ์
บ่ บ่ครับบ่ทันไปใส่เราอยู่หั่นล่ะ
ยังบ่ไปใส่กันบ่ครับ
บ่ สงสัยสิรอเลขออกบ่ว่าซั่น
อ๋อแต่ว่าหลังจากเพิ่นประชุมกันเสร็จเพิ่นเว้าขึ้นพร้อมกัน ว่าสองเจ็ด เนาะครับอาจารย์เนาะ
เออ
บ่แม่นเจ็ดสองแม่นบ่
บ่
สองเจ็ดเพิ่นเว้าขึ้นพร้อมกัน ให้ว่าโอ้คล้ายๆครับเป็นการประชุมใหญ่ โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ ในความคิดของผมนี่นี่ <laughs> ความคิดตัวเอง
เออคิดเอาโลด
<laughs> ครับ
ทุกทุกอย่างมันก็ไม่โชคเลยคิดเอาเองนั่นล่ะ
<laughs> หลังจากประชุมใหญ่เสร็จแล้วเว้าขึ้นพร้อมกันว่าสองเจ็ดอันนั้นแสดงว่ามติเป็นเอกฉันท์ว่าสองเจ็ดล่างพร้อม
สิแม่น สิแม่นตัว
อันอันล่างนี่เพิ่นว่าคือมันพระอาจารย์คิดครับ
ถ้าอาจารย์คิด
<laughs> อาจารย์คิดบ่ครับคิดว่าสองเจ็ดน่าจะล่าง อ๋อเพราะว่าเลขสามตัวเพิ่นให้ไว้แล้วสองชุดเนาะ
เออ
สี่หนึ่งเก้ากับแปดศูนย์ห้า อ๋อบัดนี้เลขสองเจ็ดพระอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นล่าง แต่ว่าบัดนี้พระอาจารย์ครับระหว่างตัวเลขห้าเจ็ดกับสองเจ็ดเนี่ยถ้าให้ผมคิดอย่างหนึ่งดินางฟ้าเพิ่นให้ไว้ก่อนห้าเจ็ดบัดนี้เมื่อที่มาประชุมเพิ่นก็มาคือกัน
เออ เออ
เนาะเพิ่นก็มา มีโอกาสที่ห้าเจ็ดจะเปลี่ยนเป็นสองเจ็ดได้
เออ
อันนี้คือเบิ่งตาม สถานการณ์ที่เพิ่นมาประชุมกัน
อืม
นะครับโอ้ห้าเจ็ดเลขมันดังตัวนี่เปลี่ยนตัวเลขเขาสิเปลี่ยนเป็นสองเจ็ดสุดท้ายเพิ่นกับมติเป็นเอกฉันท์เว้าขึ้นพร้อมกันว่าสองเจ็ดโอ้ยนี่คือผมคิดเอา <laughs>
เออ
บาดนี้เมื่อคืนเป็นจั่งใดครับ
มันเป็นหยังมันคือเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นทันได้เมียจักคนนี่ล่ะ
มาได้กลับแม่นบ่ครับ
บ่ได้กลับยังซุ่มกันในโบสถ์นั่นล่ะ อยู่ทั้งหมดทุกคนนั่นล่ะ ซุ่มมาประซุ่มกันล่ะ
อ๋อ อยู่ยังอยู่ยังอยู่ในโบสถ์คือเก่าอยู่
อยู่หั่นล่ะ แต่เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าหยังหรอกเพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันอยู่ซั่นแต่ว่าอยู่นำกันหมดคือเก่า นะ
ใครว่าเมื่อคืนนี่ก็เห็นอยู่
เป็น
ครับ
ในความฝัน
ครับในความฝันก็ยังจะยังเห็นอยู่
ฝันก็บ่ได้ฝันยาวหรอกฝันก็ จุดพูดว่าก็ว่าเออแค่ว่ามีแต่คนนั้นอยู่ในหันน่ะเท่านั้นน่ะ
ครับ ให้ว่า
ตัวหลอกตัวเลขบ่มีหยัง
ครับเมื่อคืนนี้บ่ได้เว้าเกี่ยวกับถึงตัวเลขแค่
บ่บ่บ่ปากบ่คนปากบ่เว้านะเมื่อคืนแต่ว่าอยู่ไผมันนั่งอยู่ไผมันจังซี่นะ
ครับ ครับ รอเลขออกเพิ่นจั่งค่อยสิกลับบ่รึจั่งใด ที่จริงถ้าตัวเลขจะเปลี่ยนนี่เมื่อคืนนี้เพิ่นต้องเว้าตัวใหม่แล้วล่ะผมคิดว่าเดะครับนี่
แม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็บ่เว้าหยังเนาะ
แต่ว่าเออสิเว้าเรื่องนึงให้ฟัง
ครับ
เรื่องกิ่งดิ
เรื่องจริง
เมื่อวานนี่
ครับ
นี่สิแม่จังได๋ว่าบ่ได้คิดทั้งนั้นเลย อันสิไปกิจนิมนต์
สิไปกิจนิมนต์เมื่อวาน
อืมสิไปเพ่นเพิ่นม่นไปเพ่น
ครับ
แล้วก็คนขับรถรถคันใหม่ล่ะคันคันรถ
เพิ่นเพิ่นมาพาไป
เพิ่นเอาพาไป เพิ่นไปถอยรถต่ำเสาไฟฟ้า
รถคัน
รถคันใหม่
ที่เอฟซี ซื้อถวายน่ะ
เออ
ถอยตามเสาไฟฟ้าโอ
อืม้
ย แตกบ่ครับบัดนี้
บ่ว่าแตกแต่ว่าหากันต่ำมันต่ำคอยต่ำจนเสาอันเอียงนะ
บู๊นั่นบ่ครับ
เออจากเสาตรงจนเอียงสิไว้แห้งเต็ม
เสาเหล็กเสาไฟฟ้า
เออถอยไปตั้งตึ๊กเลย อาจารย์เลยว่าอีหยังว้าวซั่นเนาะ
ครับ
ซุ่มสร้างเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งเหมือนเนาะ
ครับ
มันว่าบัดนี้อาจารย์ได้ลงจากรถไปไปเบิ่งบ่อุ้ย แล้วก็ไปเบิ่งรถว่ามันสิพังบ่มันมันสิแตกบ่นะถ้าบ่แตก
ครับ บ่แตก
มันอยู่ซื่ออยู่
โอ้ยมัน โอ้ทะเบียนรถบ่ได้เอาไว้แล้วดิครับอาจารย์สามสองห้าหกนี่เอาออกแล้วดิ
อ๋ออาจารย์อาจารย์ว่าให้ฟัง
อ๋อให้ฟังซื่อๆ
อืม
<laughs> นี่ทะเบียนรถสามสองห้าหกเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ
แต่ว่าล่าสุดตัวสรุปก็คือเอาออกแล้วตัวเลขห้าหกนี่ บ่ได้ บ้าคือเพิ่นสิมาซื้อเป็นในๆบ่เนาะ ห้าหกนี่ยัดทิ้งไว้จังซั่นบ่ฮึ
โอ้กระจายกันเนาะอันนี้ อันนี้ว่าให้ฟังนี่ความจริงเลี้ยงมันเลี้ยงจริงเลยว่าให้ฟังนี่ซื่อ
เว้าเว้าเรื่องจริงให้ฟังซื่อๆว่าติ
อืม บ่แม่นในฝันบ่แม่นฝันนี่จริงอีหลีจริงจนเสาโค้งพุ่นล่ะเสา
ครับผม ครับ
เอียงพุ่นล่ะ
ครับผมแต่ว่าก็บ่น่ามาดอกครับพระอาจารย์อ่าพระอาจารย์ครับเพราะว่า
อืม
มันบ่แตกแหม ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็บ่แตกเลยเห็นบ่ครับท้ายก็บ่แตก
บ่ โอ้ไปเบิ่งคือจังบ่มีคือจังบ่ได้ต่ำหยังนี่บ่ได้บ่ได้ถอยต่ำหยังนี่เนาะ
ครับ ให้ว่าบ่มีริ้วรอยเลย
บ่
อืม ห้าหกนี่ว่าติ แต่ว่าหังบ่แตกอืม
แต่อยากจับก็จับไปโลดมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่านี่คือบอกก็บอกให้ฟังซื่อ
บอกให้ฟัง
มันเป็นเรื่องจริงมันบ่แม่นเรื่องฝันนะ
ครับผม
แต่ว่าในความคิดหาเนี่ยมันก็ดึงมันใส่บ่ว่าซั่นดอก
ดึงใส่ <laughs>
คันสิคิดไปว่ามันไปเกี่ยวกับเลขหลายว่าซั่นก็เลยบ่นั่นบ่ได้สนใจ
ครับ ต่ำจังๆเลยดีครับ
มันมันเป็นอุบัติเหตุแค่ว่าซั่น
เป็นอุบัติเหตุเนาะ
แต่ว่าซุมเก่าไม่ยังหรอกธรรมดา
ครับ ผมคิดว่าเพิ่นบ่ทันกลับเพิ่นจะรอฟัง หลังหวยออก บ่อย่างไรเพราะว่าเพิ่นสรุป เพิ่นสรุปลงมติกันเป็นเอกฉันท์แล้วว่าสองเจ็ด แต่ว่าพระอาจารย์ครับคำเว้าของปูที่ปูเว้าว่า อ่า มันให้อะถึกแล้ว
อืม จักจะเป็นของใครแล้ว
ครับ
มันก็มันผู้มาให้สอง
ครับคำว่ามันให้นี่ถึกแล้ว มีมีอ่ามีอ่าวที่ให้แปดศูนย์ห้าดิ
เออ
แล้วก็ มีอ่าผู้หญิงสองคนหรือว่าพี่นางฟ้านี่ให้หาเจ็ดไว้ นะครับคือที่จริงตอนแรกอ่ะเพิ่นก็ให้หาเก้านั่นล่ะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่เป็นหาเจ็ด เพิ่นเว้าใหม่
เอามาว่าพร้อมกัน
เว้าพร้อมกัน ทั้งสองคน
เออ
ครับ ให้ว่าเบิ่งนาฬิกาคือเก่าล่ะ
อืม
เนาะห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วขอลากลับเว้าพร้อมกันห้าสิบเจ็ดนาทีนางฟ้าสองคน อันนี้มากมากขึ้นหลังมากขึ้นแรกนั้นเว้าหาเก้าแต่ว่ามากขึ้นหลังนั้นเว้าพร้อมกันสองคนว่าห้าสิบเจ็ดนาที
อืม
บาดนี้ก็ ให้ว่าตัวตัวเน้นก็คือ สุดท้ายแล้วมือนี่ก็ยังคือเก่าเน้นที่สุดก็คือสองเจ็ด
อืมแต่ว่าตัวเน้นสามตัวเป็นแปดศูนย์ห้า
นะครับ
ที่สามตัว
เลขสามตัวตัวเน้นก็คือแปดศูนย์ห้า
อืม
ครับตัวร่องนี่ก็สิเป็น อ่าสี่หนึ่งเก้า
อืม เพราะว่าที่เก้าเพราะว่าก็จะว่าก็จะว่าเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาบอกว่ามันให้ถึงแล้วมันต้องไม่ให้ผู้ใดสองคนมันต้องมีผู้ใดให้ผู้ใดถึงตัวหนึ่งมันบ่ ในความคิดอาจารย์นี่นี่
ครับ
บาดนี้ตัวหนึ่งมันต้องออกของของของปูของพุ่มนี่ ว่าปูพุ่มให้สองตัวเพื่อนบ่
ครับ
นั่นล่ะเพราะว่าบัดนี้เพิ่นมาบอกว่ามันถึงแล้ว มันบอกถึงแล้วมันให้ถึงแล้ว
ครับ
มันก็ต้องมีผู้หนึ่งแหละถึงสองคนที่ทำมาที่แรก
ครับ
นั่นน่ะ
ระหว่างแปดศูนย์ห้ากับห้าเจ็ดนี่
เออ
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง
เออ
นะครับ
ในความคิดนี่ถ้าเพิ่นบอกลักษณะนั้น
ถ้า ครับ ที่จริงห้าเจ็ดเนี่ย บางคนเพิ่นสิแปลห้ากับสอง เลขสิเป็นตัวเลขแปลทดแทนกัน
ก็นั่นก็แล้วแต่เพิ่นนั่นน่ะ
นะครับ
อืม
ห้าเจ็ดอาจสิเปลี่ยนเป็นสองเจ็ด แปดศูนย์ห้าอาจจะคงอยู่ก็ได้
อืมแต่นั่นแล้วแต่เพิ่น
นะครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้น ให้ว่า มาเว้าปู่มาบอกแค่สองรอบรอบแรกเอามาให้คือหนึ่งสี่หรือบ่ซั่นก็หนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็เทื่อที่สองมาเพิ่นก็มาให้เห็นชัดๆคืออ่า ว่าเก่าอยู่ท้ายก็คือสี่หนึ่งเก้า
อืม อืม
อันนั้นก็คือบ่ค่อยเน้นปานใด
บ่
แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ปู่ภูมิเพิ่นให้
อืม
คือเลขสี่หนึ่งเก้า
อืม ครับงวดมือสุดท้ายมาสองเจ็ดนี่แหละ
ครับกับมือสุดท้ายมาสองเจ็ด
อาจารย์ก็ได้คิดว่า สองคนที่หายที่แรกน่ะคิดว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้าละบ่
ครับ ครับ
นั่นน่ะ เพราะคนว่าหายถึงแล้วนั่นแหละเออนั่นแหละ
ให้ถึงแล้ว
บัดนี้มันต้องของปูตัวหนึ่งจริงๆนะก็ต้องคิดที่นี่
ครับผม ครับ
มันจะว่าของปูทั้งสองจริงๆนะ
คล้ายๆถ้าเข่าของปูทั้งสองนี่สิเป็นสี่หนึ่งเก้ากับสองเจ็ดเลยเด้ครับอาจารย์
กันนั่นแหละ
นะครับแต่ว่ามี ที เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเอ้าที่ว่ามันมันมันบอกถึกแล้ว มันบอกถึกแล้วนั่น เพิ่นบางคนเพิ่นหมายถึงว่าที่คนมีโชคบอกว่า บ่ให้ บ่ให้ทิ้งอ่าสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่
อืม
บางคนเพิ่นก็คิดไปแบบนั้น
อืมกับคนมีโชคละให้เออมันสามคนละให้
ครับ คำว่ามั่นนี่
เด้อ
ถ้าให้ผมคิดก็แปลได้อยู่สองอย่างบ่แม่นคำเว้าของอ่าวบ่แม่นแปดศูนย์ห้าก็อาจจะเป็นคำเว้าที่ผมเว้า
อืม
ก็เป็นไปได้คือกัน
กับนางฟ้าเนี่ย
ครับ
นางฟ้าคนมีโชคนี่
<laughs> นางฟ้านี่เพิ่นบ่น่าจะเอิ้นมั่นหรอกมั้งครับคิดว่า
จากเราเขาแง่ก็กันก็เอิ้นกันได้ที่ซุ่มชุ่มพุ่ม ก็คือจังเฮานี่แหละมันว่าคือจังพระน้อยพระหยังนี่ก็ห้างเสียกันเว้ากันจังซี่บ่เว้ากันแบบแบบแบบอยู่ร่วมกันจังซี่นะห้างเสียนะ
ครับ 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 อืม ก็เป็นไปได้คือกันนะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขสุดท้ายแล้วก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับสามตัวสองหาง สี่หนึ่งเก้าก็แปดศูนย์ห้า
อืมก็เน้น
เน้นเน้นแปดศูนย์ห้า
เน้นแปดศูนย์ห้ากับสองเจ็ด
ครับ ครับเลขสองตัวก็มีหาเจ็ดกับสองเจ็ดก็เน้นสองเจ็ด เอากะ
เพราะว่าเพิ่นมาให้ สองอย่างแบบนี้งวดนี้
ครับผม
แต่ว่างวดหน้าก่อนเพิ่นสิลาจากญาติมัน โคตัวเดียวอยู่ตรง คิดในความคิดนี่เพราะว่ามันบ่ซุ่มเลย
เอาแต่ว่าตัวที่พระอาจารย์เน้นนี่ผมก็
บ่ค่อยเสียปานใดติ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
บ่
สองเจ็ดนะ
นั่นน่ะว่าสิบ่ค่อยเสียเลยก็คือว่าอาจารย์ว่าว่าเนี่ยจังได๋ก็บ่ถือคือว่าซั่นมื้อนั้น
บ่บ่บ่เพราะว่าเพิ่นมาประชุมเด้ครับอาจารย์
บ่อ๋อ
บ่แม่นเฉพาะปู่ภูมิอยู่ในวัดเนาะเทิงเทวดาเทิงนางฟ้าเพิ่นมาประชุมกันหมดแหมก็เป็นไปได้ที่ว่าลงมติเป็นเอกฉันท์จังซี่นะ
ก็ก็สิเสียกับ
นะ
ปีนั้นล่ะปีเดียวที่เว้าให้ฟัง
ครับ
บ่เสียไผจักเสียเลี้ยงหวยว่าซั่น
ครับ
กูเสียกูคนเดียวว่าซั่นตะกี้
เออ
ไผมาบอกบันไดมึงสิดังมาบันไดก็สร้างกูไม่อ่อนซ้อนกูบ่สนใจตะกี้ตะกี้ว่า
ครับ ครับ
กูซื้อเลขกูเดียวว่าซั่น
แต่ก่อนเนาะ
เขาบังคับให้ซื้อว่าซื้อบ่
<laughs>
ว่าซื้อบ่ตัวนี้เลขดังนี่มันโอ้บ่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 ตะกี้ไม่ตะกี้ว่า
ครับ เอ้าพระอาจารย์ เออ พระอาจารย์ที่เคยเล่าสู่ฟังนะครับที่ว่าตอนที่พระอาจารย์มาบวชใหม่ๆนะที่ปู่ผู้มามาบีบข้อบอกให้ซื้อเลขนะตัวใดก่อนครับตอนนั้น
มันเป็นอัน นี่ว่าตับ เก้าหนึ่งสี่แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่มันออกอย่างครับมัน
มันออกหาเก้าสี่บ่ปี
นั่นหลักร้อยผิดแต่ว่าหลักสิบกับหลักหน่วยถูกแม่นบ่ครับ
เออ เออ
หลักร้อยผิด
ได้ได้ พรรษาสอง
พรรษาที่สองตอนนั้น
อยู่ผู้เดียว
ที่ปู่พุ่มเพิ่นมา
มาบีบให้ซื้อ
ครับสิซื้อหรือบ่ซื้อสิซื้อหรือบ่ซื้อว่าที่ตอนนั้น
บ่ซื้อบอกแน่ก็บ่ซื้อ
ครับ
ปัจจุบันมันก็ว่ามึงสิซื้อบ่ซื้อ
ครับ
บ่ซื้อมึงตายเขาว่าคำว่าผมเห็นคำว่าตายโอ้ซื้อซื้อซื้ออยู่ว่าซั่น
<laughs> ครับ
ยามมื้อเช้าโว้ยฟ้าวไปซื้อรถเนาะ
ครับ
ย่านตาย
<laughs> บ่ซื้อตายว่าติเพิ่นว่า
บัด บัดออกมามันออกห้าวันห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ติ
บวชใหม่ๆเลยบ่เคยบ่บ่บ่ซื้อเลขความที่ตะกี้ซื้ออยู่แต่ซื้อได้ยี่สิบบาทเลยถึงมาตะกี้
อืม ครับ
งวดนั้นได้ไปซื้อ ถือกูแสนสี่บ่ นั่นน่ะ
โอ้ให้ว่าเพิ่นมาที่เพิ่นมาขันข้อให้ซื้อ
อืมเลยไปอัดเอาอัดเอาร่องรู้ว่าซั่นดอก
เออคือบอกคักแต่ติคือมา
อืมคันบ่ถือเรียกมาหาอยู่ว่าซั่นดอก
เออ
มาแอนดีๆบาดโอ้
ขันข้อเราขันบ่ซื้อมึงตาย
อืม
เบาขนาดนั้นเลย
คำว่าตายก็ได้ก็ได้ซื้อ
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ จักว่าผมก็เลยมาเบิ่งว่าสามตัวงวดนี้มีโอกาสที่หลักร้อยจะเปลี่ยนบ่ซั่นดอก มันก็เป็นไปได้ซุอย่างเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าน่าจะสลับตัวเลขถูกแล้วล่ะถ้าบ่หนึ่งเก้าก็สิก็ศูนย์ห้าก็น่าสิ ก็น่าจะถูกแล้วล่ะครับคิดว่า ถ้าเพิ่นปู่เพิ่นบอกคักปานนี้ไหม
ตะกี้ตอนท่านได้บวชปฏิเสียคนนั่น
ครับ
โอ้ยไผมาบอกอย่างกับตัวจ้อนตัวซั่น เริ่มมาบวชมาบวชแล้วไปแล้วเจอกับเจ้าของเองโอ้ย ตะกี้ผีว่าสินั่นกูเคยเสียเที่ยวซั่นดอก
เห็นกับตัวประสบกับตัวเอง
เห็นกับ อืมมาอยู่ในวัดเนี่ยเห็นปู่ปะขาวนี่ล่ะสองคนย่างนี่ก็เลยโอ้ยกับตาถามไปก็ว่าบ่เห็นเนาะ
จังค่อยเชื่อ ครับ อืม
เพราะคุณปู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยนั่นน่ะแต่ว่า ให้เชื่ออี ก็คักก็บ่เชื่อหรอกว่ามีของหลวงพี่นี่แต่ว่าหลวงพี่บ่เคยลบหลู่ซื่อ
คือ อ่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่อย่างประมาณนั้นเนาะ
อืม
ครับ
นั่นล่ะ
แต่ว่าสิ่งพวกนี้
ตอนนี้เสียแล้ว
ครับ
เริ่มแปดสิบแล้วเป็นฮอดร้อยดิ
ครับที่
มันก็แปดสิบ
โอ้ยเพิ่นมาหาดูบัดนี้เนาะเอาสิว่าจังได๋ <laughs> มาเข้าฝันอยู่เรื่อยเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งแง่งอยู่นี่แหละครับเพิ่นสิอยู่มาแต่โดนแล้วล่ะเนาะ ถ้าสมัยเก่าก่อนแต่บ้านเป็นวัดเป็นว่าเพิ่นล่ะคิดว่า เอามานี่ก็ชัดเจนนะครับในส่วนตัวเลขครับผมตัวเน้นที่สุดก็คือสองเจ็ดนะครับโค้งสุดท้ายวันหวยออกนะครับบัดนี้ก็สิไป ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วครับวันนี้ไปลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแค่สักไรผมก็สิรบกวนพระอาจารย์สำนีครับผม
อ่าสาธุสาธุ
ครับผมขอบคุณครับ
อืมอืม